แพงเราแพงเดียวเด้อนาหานจะฝ่าเบาพื้นว่าล่ำ <laughs> บ่แม่นได้ทั้งเราทั้งเบิ่งทั้งเราทั้งเบิ่งแต่ว่าเราซื้อมาเดี๋ยวบ่กินนางคัตมาใส่กันปานสิตีวงเด่นบอกเด้งไว้เนาะ <laughs> บุรคนก็นั่งสร้างเขาปานคิดน้ำหนีน้ำสินบ่ได้บ่พื้นนั่งฟังล่ำก็ได้ <laughs> บ่ดอกกันเล่นซื่อๆเด้อพี่เด้อ
ใครทีจะเขาชั่วโมงโอ้ย
โอละน เอาละกรณีมรำผู้รำก่อนกระดานไม่ ขอ ถวายขอสำรวมที่สำรวมใจ สำรวมกายสำรวมวาจาในถึงคุณครูบาผู้ประสิทธิ์ประสาทให้ คุณบิดามารดา แล้วจะมาสาธุ สาธุสาธุคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ระวังกุกุสันโธโกราคาบโรคาสโปโหตโม ละจะมาคุณคุณ พระศรีอาริยเมตไตรโย ละล้วนแต่นอพุทโธ จงมาปกมาบังจงมากัง มาเลียม มาเทียม ไว้
เอาอะไรถาดท้องคือเฒ่าแท้ ฮะ
โอ้ ยละ
เอาในอัดวิดีโอบ่ คืออัดไก่ค่ะ ฮะ คืออัดไก่ค่ะ คืออัดไก่ค่ะ
พระคุณ
ใส่ค่ะหมอลำเด้อ เอาไปยังยืดขึ้นไปยืน
ละแม่น เรื่องสาธุข้าพุทธนอบนิ้ว นอบนิ้วละธุรกิจเกษานึกถึงคุณกูบาและแม่กงอกเอาคุณนั่นเด้อคุณงานเด้อคุณพระสงฆ์องค์เจ้า องค์เจ้าผู้ทางซ้ำหมออาเรียมให้ละมาเทียมเทฟังคุณแก้วอุทุปบาลไหวเด้อโอไหวเด้อแม่ไหวไปเมื่อถูกดังอันทุกนังเข้าทั่วโลกาก็ได้มาโชจากละซอยป้องอกองอาทั้งสองเปิดเจ้าละบีดาพ่อละแม่ลูกนางพ่อแม่เป็นเพื่อนผู้นำเขาว่าคนวันนี้เด้อวันนี้เด้อวันนี้โลกเดือดร้อนเดือดร้อนมาลำซอยงานบุญขอและบอกคุณทั้งหลายให้แนะนำลำบากให้มาเทียมสองพังเวลาลำรองแอวเบื่อนี้เสียตุลาแล้วจะมาคุณสู่องค์ขอเชิญเด้อขอเชิญเด้อเชิญไปเมื่อสู่สง สู่สงผู้ออกจักรวันให้บารักขอกีดังแก่พระสงฆ์ยาได้มีเอายงให้ลำดีกากันเบื่อนี้ลำสิงกันยาได้ผิดพลาดพัง พลาดพังผู้หลังนะอย่าให้หลงให้เด้อพ่อให้เด้อแม่ให้คนซาปงปง ปงปงเท่าตัวปาตะพีคุณภาษีอาเรียเมตไตเอเมตยาสลยวาเมนยามีเวกองสรองคำนำซอยให้มาคอยที่ท่าข้าเวลาโอ้ยก่อนยาได้เสด็จพรเดินหอนหัวว่าการแสดงให้ละมาแฝงมาชูลำลูกกระพกมาให้มาแฝงทางให้จะลงไหลรังอื่นยังผมเย็นแล้วก็สู่พร้อมลงให้เดินไหลขอเชิญเด้อขอเชิญเด้อเชิญนั่นเองขอทอนไทยตอนไทยสถิตแต่สวรรค์ละเวสุวรรณโกสรเมกระเราสยจงมาคอยลิงเยี่ยมผู้เยี่ยมกิ้งยาได้หำจงละมาแปลงหนทางให้ละผู้พานึกได้ นึกได้ไว้เรื่องหอดันไหลเดินไหลนี่ไว้เรื่องหอดันไหล